อืม นี่ไผ่หกยักษ์หวานหอมกลิ่นใบเตย ผ่านไปหนึ่งปีนะครับ นี่ แต่ หนึ่งปีได้ลำขนาดนี้ หน่อขนาดนี้ ต้องใส่ขี้วัวด้วยนะครับ แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุ พวกเศษผักผลไม้อะไรเงี้ยในตลาดผมก็มาใส่ นี่หนึ่งปี <laughs> หนึ่งปีดูแลดีก็ได้ประมาณนี้ จากตุ้มตอนขนาดนี้นะครับ นี่ นี่กิ่งตุ้มตอน หนึ่งปี นะครับ จากตุ้มตอนขนาดนี้ แต่ต้องให้น้ำให้ปุ๋ย คอก อย่างดีหน่อย อันนี้สีเหลืองๆส้มๆนี่คราบสนิม น้ำที่นี่เป็นน้ำบาดาลนะครับ แต่ไผ่พันธุ์นี้ทนได้ ดินเป็นกรดซัลเฟอร์สูงหน่อย นะครับ โอเค แต่ปลูกแรกๆอย่าเอาน้ำบาดาลแบบนี้ไปรดใบมันนะครับรดแค่ตรงโคนน่ะได้อยู่ โอเค ขอบคุณครับ